ครับ สวัสดียามเช้าครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคน บ่ไกลก็ดี ใกล้ก็ดี มื้อนี้ก็อยู่บ้านเด้อ ไปบ่ได้ ฝนตกวะ เบิ่ง ตกแต่เช้าเลย บ่เซาแล้ว บ่น่าจะเซานะ มันขาว ฟ้าขาวหมดเลย น่าตกอยู่ตลอดทาง หัวสวนบ่ได้เข้าดอก สวน เบิ่ง บรรยากาศฝนตกมา อยู่เฮือนเลย บ่ลงล่างเลย ถ่ายก่อนหน้าต่างถ่าย เสียงก็สิแฮง บ่ได้ลืมเสียบไมค์มื้อนี้ นี่พี่น้องเด้อ ฝนตก ถ่ายบรรยากาศยามฝนตกให้เบิ่ง ก็ถือโอกาสทักทายสวัสดียามเช้าทุกผู้ทุกคนเด้อ พี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงคัก เนี่ย แฮงเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวแฮงเดี๋ยวค่อยนะ ฝนตกริน บรรยากาศมันสิเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว นั่นน่ะ หัวสวนน่ะ ข้างในมันก็มีป่า ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง เข้าไปในบ่ได้หรอก ก็เลยถ่ายข้างนอก บริเวณนอกๆ นี่ เรื่องบ้านให้เบิ่งซื่อๆ บรรยากาศน้ำฟ้ายังเป็นน้ำเย็นๆ เข้าเลย บ่หยุดง่ายหรอกฝนแบบนี้ น่าจะคาดว่าน่าจะทั้งวันเลย น้ำเขื่อนก็แห้งไหล แห้งกว่ามาแต่น้ำบ่ขึ้นคลองนะ น้ำในคลองหลังบ้าน มาขึ้นคลอง เขื่อนคลอง ค่อนคลองเลย ขึ้นมาหลายเติบ ย่านมาลากของหลังบ้าน ท่วมกอไผ่ปลูกไว้สองกอ จุหมดแล้ว เด้อ บรรยากาศ นี่ถ่ายแค่อยู่สวน ยังบ่ได้ไปถ่าย บ่ถ่ายมาทักทายสวัสดีพี่น้องเลย ถ่ายเบิ่งซะ ร้าน เคลื่อนไหวเด้อ เห็นบ่ได้ บ้าน บ้านพวกบ้านใกล้เรือนเคียงกัน ไว้จะยากกัน บรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศฝนตก ไม่ใช่ว่า โอ้ ฝนตกแฮงเลย มาแต่เช้าเลย โอ้ หนักเลย ฝนตกริน ก็เลยจักสิว่าเนี่ย ไปหาไว้ไทยข้างหน้าส่งให้เบิ่ง ก็เลยลงไปบ่ได้แล้ว มันสิขึ้นเขื่อนอยู่แบบสวยๆ เบิ่งน้ำ สำรวจน้ำก่อน ก็เปิดอย่างเมื่อวานเนี่ย เปิดน้ำ มันสิล้นสปริงเวย์ ก็เลยเปิดระบายออกมาท่อหลังเขื่อน โอ้ ตาย้านอย่างพี่น้อง ที่ส่งคลิปไปให้เบิ่งให้เนาะ เฮ็ดคลิปเดียวให้เนาะ เบิ่งในคลิปเดียวเด้อ เบิ่งเด้อ คนเบิ่งเด้อ ไปตาย้านจังน้ำ อยู่ข้างล่างบ่ได้โดนนะ แค่วิ่งขึ้นมา แค่ถอยรถขึ้นหนีอย่างเร็ว ขี้ย้าน ทักทายสวัสดี ผู้มาเข้าเห็นก่อนก็ดี ผู้มาเห็นทีหลังก็ดี ทักทายสวัสดีพร้อมกันทีเดียวนะครับผม ครับ EP นี้ก็ขอสวัสดี ทักทายทุกผู้ทุกคน โอเคเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกแล้วหาเก็บของก่อนครับ สวัสดีครับ